สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo สองเก้าค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาในสภาพหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่อยากพูดพร่ำทำเพลง เดือนนี้มันเดือนอะไร เดือนตุลาคมไง ปีที่แล้วก็ทำ ปีก่อนหน้านั้นก็ทำ ก็คือมันเป็นเทศกาล Halloween ไง มันเป็นเดือน Halloween เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะมาแต่ง Halloween makeup look นะคะ เราจะทำเป็นซีรีส์กันไปนะคะ ก็จะมาลงเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจนกว่าจะถึงวัน Halloween ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะเป็น อี พี หนึ่งจ้า ไม่มีใครตบมือก็ตบมือให้เอง ปีนี้นะคะเราก็จะแบบว่าฉีกไปอีกแนวนึงนะคะ ก็จะออกแนวแบบว่าไปทางฝั่งตะวันตกอะไรอย่างนี้เนาะ เอาจริงๆมันก็เหมือนกันแหละ เออ แต่ว่าก็จะออกแนวแบบสวยงามมากขึ้นนะ แบบไม่ได้แบบเป็นผีน่ากลัวเหมือนอย่างปีที่แล้ว คิดว่านะ <laughs> เอาล่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ ทุกคนเรามีของเล่นใหม่ มันเป็น palette นี้ <laughs> ไปเอามาจาก Lazada เออ ก็คือแบบในช็อปปง Shopee อะไรอย่างเงี้ยมันมีขาย โดยปกติ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ที่ปิ่นแต่งก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะ ที่เป็นลุคแฟนทรงแฟนซีอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นแบบสีน้ำมันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เป็น body paint ซึ่งมันก็จะแบบว่ามีความเป็นแบบ base น้ำมัน มันก็จะมีข้อจำกัดของมัน ซึ่งก็คือแบบว่ามันจะละลาย มันจะไหลอะไรทำนองนี้นะคะ มันก็จะติดไม่ค่อยทน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยจะต้องแบบว่าเซ็ตด้วยแป้งอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ ปีนี้เรามีของเล่นมาใหม่ คือพี่ปิ่นไปเห็นแบบว่าทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ย เวลาที่เขาแบบว่าเขียนอายไลเนอร์แบบหลายสีอะไรเงี้ย มันเขาจะมีแบบเป็น เป็น palette ที่แบบออกแนวเหมือนกับว่าเอาพู่กันเนี่ยค่ะ จุ่มน้ำแล้วเสร็จปุ๊บก็ละลายละลายแล้วสีเขาก็จะละลายออกมา ซึ่งมันเป็นสีที่แบบว่าเป็น base น้ำอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราเอามาเขียนวาดเป็นลวดลายอะไรทำนองนี้เนี่ยค่ะ ตรงดวงตาหรือว่าตรงใบหน้าอะไรก็ตามแต่ ซึ่งอยากได้มาก แต่แบบเข้าไปดูราคาแล้วก็แพงมาก ก็เลยไปได้อีตัวนี้มาเนี่ยแหละค่ะ ไปได้น้องคนนี้มานะคะ จากใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ ก็ palette ละประมาณ อ่า ไม่ถึงสามร้อย ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าการขนส่งก็คือมาจากจีนไง ดูสิเขาทำของฉันแตกไปแบบ อันนี้คือซ่อมแล้วนะ และในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เราจะมาใช้น้อง palette คนนี้ในการแต่งกันค่ะ เอาล่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง จะไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็ลงรองพื้นให้ทั่วใบหน้าก่อนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นในส่วนของ Maybelline Fit Me สี หนึ่งสองแปด จ้ะ อยากใช้น้องทุกคนให้หมดไวๆ อาจจะไม่ต้องแบบว่าประณีตมาก แล้วก็ลงเหมือนเดิม เอาล่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บคิ้วกันนิดนึงนะคะ ก็ปีนี้จะไม่ใช้กาวแล้วล่ะค่ะ รู้สึกมันยาก ก็ใช้อะไรที่มันแบบว่าดูยากลงมาหน่อยนึงนะคะ ซึ่งนั่นก็คือนี่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเออฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเป็นโซปอะเนาะ ซึ่งมันก็คือแบบลักษณะคล้ายสบู่ใสอะนะคะ อันนี้ทางบ้านเราเรียกว่าอะไร เจลหรือแว็กซ์ในการแบบเซ็ตคิ้วอะไรทำนองนี้เนี่ยแหละค่ะ ฉีดน้ำลงไปแล้วก็ใช้แปรงสปูดี้นะคะ ถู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 ขุดน้องเขาขึ้นมาเอาให้ติดแปรงมากที่สุดเลยค่ะ เออ งัดคิ้วขึ้นมา แน่ ปาดให้เขาเนียนเรียบไปกับผิวเราให้มากที่สุดนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหน โอ๊ยแบบ รู้สึกว่ามันจะมีเยอะอยู่ในตามท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตลาดในโซเชียล Shopee Lazada อะไรเงี้ย มันมีขาย มันไม่แพงเลยค่ะ มันอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ มาเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนช่วงระหว่างที่มันกำลังหมาดๆเนี่ยแหละค่ะ พี่ปิ่นก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ ในการเซตเขานะคะ ก็เทแป้งฝุ่นลงใส่ฝาแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำหรือว่าพับที่มีอะไรก็ได้ค่ะ แปะไปเลยจ้า เหมือนกับการบวชคิ้วธรรมดานั่นแหละ แค่เปลี่ยนจากกาวยูฮูนะคะ มาเป็นแว็กซ์ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเซตเขาอีกทีนึงนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์ ก็คือ บอกเลยก็แล้วกันนะคะว่าปีนี้ไม่ได้คิดเอง <laughs> แต่คือเนื่องจากว่าดิฉันไปถ่าย ไอ จี แล้วก็เจอลุคนี้เขาให้ค่ะ แบบโอ๊ย รู้สึกแบบ ไม่ได้อะมันต้องแต่งเว้ย ซึ่งนั่นก็คือลุคนี้จ้ะ แทม งูเงี้ยวเขี้ยวขอแบบเฮ้ยมันสุดยอดมากอะ คนทำ เอ่อ เจ้าของ ไอ จี นี้นะคะ นี่ คือแบบ ชอบอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองแต่งตามดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดว่ารอด ทุกคนก็จะได้ดูคลิปนี้ แต่ถ้าไม่รอด ก็คือก็ไม่ได้ลง เออ ก็ไปดูแบบว่าอันถัดไปไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันจ้า ในการร่างลายงูนั้น เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วอะไรก็ได้นะคะ สีน้ำตาลมาแบบวาดวาดวาดล่างล่างไว้ก่อนนะคะ ก็พี่ปิ่นจะใช้เป็นของ Brow It ของน้องฉัตร วาดเองก็ <laughs> สยองขวัญเอง กลัวงู <laughs> แต่ใดๆแล้วก็คือไม่กลัวเท่ากิ้งกือนะจ๊ะ ปีนี้เราจะงดเล่าเรื่องผีไปด้วย แล้วก็แต่งไปด้วยนะคะ เพราะไม่ใช่อะไร มันจะไม่เสร็จ <laughs> งูยัง งูแล้วล่ะ สยองว่าเปิดไฟแต่งได้ไหมวะ ตอนนี้มีแค่แบบ ring light อันเดียวเองอะ เอาวะ โอ้ย งูครึ่งซีกได้ไหมวะ ไม่ไหวจะเป็นทางหน้าวะกลัว จริงฉันกลัว ฉันไม่อยากเห็นตัวเองเป็นงูเต็มตัว มึงจะมาดราม่าอะไรตอนนี้ แต่งมาครึ่งหน้าขนาดนี้แล้ว แต่กูกลัว กูกลัว ถ้ามึงกลัวมึงไม่ควรเริ่ม ลิงกูมาแล้ว ถ้ามึงไม่แต่งต่อมึงจะสองแฉกของแท้ แต่ง เป็นบ้า โอ้ยแก ฉันลากเส้นเสร็จแล้วมัน เฮ้ยมันขนลุกอะมันเกล็ดงูอะ เอาล่ะ แต่งไปขนลุกไป เอาล่ะ ต่อไปนะคะ พี่ปิ่นจะใช้เป็น palette นะคะ ที่มีสีน้ำตาล ครีมครีม ซึ่งนั่นก็คือ จะเป็น Revolution Makeup มันจะเป็น เอ่อ palette คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะมีนี่ สีน้ำตาลสองสีนี้ที่เราต้องการนะจ๊ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ลงคอนซีลเลอร์นะคะให้เป็นสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ไล่สีกันไปเสร็จแล้วเนี่ยค่ะพี่ปิ่นก็จะเริ่มใช้เอาพู่กัน Master Art ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแบบงานวาดเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันละสิบบาทยี่สิบบาทนะคะจุ่มน้ำนะคะแล้วก็ไปละลายสีนะคะสีที่ใช้เนี่ยค่ะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะก็ลงสีเหลืองไปก่อนเลยค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราถึงจะลงสีขาวนะคะเพื่อเป็นการแรงเงาอะไรทำนองนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นเอ่ออายไลเนอร์นะคะเอามาตัดเส้นอีกทีหนึ่งนะคะ แกใดๆแล้วก็คือฉันลืมอัดคลิปจบว่ะ เอาเป็นว่าก็ขอลาไปด้วย finish look ที่เป็นมนุษย์งูแบบนี้นะคะ อย่าลืมใส่ contact lens ประมาณนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้แบบลุคดูเป็นงูมากขึ้นนะคะ ก็ออกมาแล้วแบบเฮ้ยขนลุกอะเป็นงูที่แท้ทรู เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ